สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะเจอกระแตนะคะ
ก้อยค่ะ
ตั้มครับ
ช่างเลียบครับ
ค่ะ
ค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะ วันนี้นะคะเรามาพบกับช่อง อิเซกิ JPT สาขาปากช่องลำนารายณ์นะคะ วันนี้เรามีอะไรนะพี่แต่
ค่ะนะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะนำรถนะคะมา ให้ลูกค้าดูเกี่ยวกับเรื่องนะคะ
เทคนิคดๆ
เทคี นิคการ เรียกบำรุงรักษารถ
บำรุงรักษาซีล
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องซีลนะคะค่ะวันนี้นะคะทางช่างนะคะช่างตั้มแล้วก็ช่างเลียบนะคะจะมาสาธิตให้ทุกวันนี้ก็จะเป็น40แรงค่ะแต่ว่าตัวนี้ใช้ได้กับ40และ42แรงเลยนะคะค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเราไปชมตัวรถกันเลยนะคะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
นี่ครับตัวรถ 40 แรงนะครับ NT 540 ก็ตัวนี้จะเป็นรถเปล่า นะครับ ก็จะมาบอก วิธี ให้ยืดอายุการใช้งานไปได้นานกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
ใครที่ ดูไปแล้วมันอาจจะมีคลิปแรกๆที่เคยทำไปแล้ว YouTube นะครับ แต่ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้ดูหรืออะไรก็วันนี้ก็จะมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำซ้ำ ครับ
ค่ะ วันนี้เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
เลยนะ เราจะใช้ยางใน ตัวนี้ก็หาได้ทั่วไปนะครับ
ตามร้านขายยางเนาะ
ยางใน10 ล้อ นะครับตัวนี้เป็นยางใน10ล้อ อันนี้นะครับ
มีวิธีการเลือกไหมคะ หรือว่าได้หมดทุกอย่าง
ขอให้เป็น10ล้อใช้ได้หมดครับมันจะแบ่งออกมาเป็น2ผืนพอดี ตัดนะครับเราก็จะวัด นะครับ ตรงนี้ลงมาตรงนี้นะครับประมาณ35ความกว้างนะครับประมาณ35ความยาวข้างบนประมาณ45ข้างล่างยาว60นะครับเพราะว่าให้หัวกับท้ายมันไม่เท่ากันนะครับ ตรงเนี้ยความยาวข้างบนที่ใส่น็อต ตรงเนี้ยอยู่ประมาณ45นะครับ ข้างล่างนี้ประมาณ60นะครับ เพราะว่าอันนี้ให้ดูค่าว่าจะเป็นนี้แต่ที่ผมตัดมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
รูปร่างหน้าตาประมาณนี้
ครับผมนี่ คือตัดชิ้นหนึ่งปุ๊บมันจะแบ่งได้เป็น2อันพอดีแล้วก็ตัดกลางตรงนี้มันจะมีตะเข็บบอกแล้วเราก็ตัดตามตะเข็บเลยนะครับตามเส้น ตัดตามเส้นตรงนี้เลยนะครับ
จะได้เป็นคู่
ข้างบนเราก็ตัดตรงผ่ากลางไปนะครับมันคู่ของมันเลย
ได้เป็นคู่ครับ
ก็คือได้ออกมาเป็น
ประมาณนี้ซ้ายขวา ประมาณนี้ครับ
ระยะเวลามันได้แป๊บเดียวเราก็ตัดมาโชว์ลูกค้าเลยนะคะ
ครับ
ประมาณนี้ สองเส้น
ใช่
เอ้ยสองแผ่น
สองแผ่น
สองข้างครับ
สองข้าง
ใช่
สองข้าง
เลย
ประมาณนี้นะครับ
แล้วยังไงต่อคะ
มาดูวิธีใส่นะครับ เราก็วัดก่อนนะครับหนึ่งข้าง เราก็วางก่อนนะครับแล้วเราก็วัด
วางให้ได้ระดับก่อนเนาะ
เราก็วัดเสร็จปั๊บมันจะมีรูน็อตอยู่ครับรูน็อตอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเบอร์14นะครับ2ตัว พอเราวางได้ระดับแล้วนะครับ เข้าประมาณนี้นะครับเราก็จับดูว่ารูน็อตอยู่ตรงไหนนะครับ รูน็อตอยู่ตรงนี้เราก็เจาะ ครับไว้1รู เจาะไว้1รูเพื่อเอามาตัด นะครับ เราก็จะมาตัด
ตัดให้เป็นรูครับ
นะครับ เราก็ใส่น็อตได้แล้วครับ นะครับ ช่างตั้มใส่น็อตครับ
ใส่น็อตไปนะครับ
ใช้น็อตประมาณ นี้นะครับแต่ทีนี้วันนี้เรามีน็อตยาวเราเลยเอามาใส่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ปกติใช้แค่นิ้วเดียวนะครับ เบอร์14นะครับ เราปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับต้อง กับคันชัก นะครับเพราะว่ามันจะได้ ให้ตัวได้นะครับเวลาล้อเลี้ยวนะครับจะได้ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะใส่ประมาณนี้ ทำง่ายๆครับ แต่ถ้าลูกค้าอยาก มันก็จะไหลออกข้าง ยืดอายุการใช้งานของซีลได้ไปอีกนะครับตัวนี้นะครับ เรามาดูข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับข้างหนึ่งเราก็วาง ก่อนครับตัวนี้เราก็วางก่อนนะครับ
ทำเหมือนกันครับ
ทำเหมือนกันนะครับ วางไว้ได้ขนาดปุ๊บ แล้วเราก็ เจาะรูนะครับ ก็ตัดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ
นี่นะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะตอนนี้ช่างกำลัง
เราก็ใส่น็อตนะครับเดี๋ยวช่างตั้มใส่ให้นะครับ
สาธิตเทคนิคการบำรุงรักษาซีลนะคะของ 40 และ 42 นะคะ
เพราะว่าบางคนไปเจอดินทรายนะครับ มันก็จะรั่วบ่อยนิดนึง เพราะว่า ซีลคอตั้งเรามันเป็นแบบ หงายขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็รอทาง
อ๋อ
dealer ใหญ่เขา ปรับนะครับ เพราะว่าข้อเสียจากลูกค้าเขาก็จะไปปรับแนะนำ เข้าไปแล้วก็จะปรับปรุงใหม่นะครับ
ค่ะ
40 แรงก็มีการ ปรับปรุงกลายเป็นตัว 42 ก็เยอะนะครับ ตอนนี้ชุดแขนหลังคานใบดัน ที่ปรับจาก 40 แรงที่ลูกค้าติชมมานะครับ แล้วก็จะมีตัวชาร์จไฟโทรศัพท์ให้ สายวัดน้ำมันเครื่อง สายเติมน้ำมันเครื่องก็ปรับเข้าไป ใบดันก็กว้างกว่าเดิมกว่า 40 แรง
อ๋อ
ก็ตอนนี้เขาก็กำลังปรับปรุงอยู่นะครับ จากคอม้าตัวนี้ ก็แจ้งเรื่องเข้าไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็ใช้วิธีป้องกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นดินทรายก็จะเข้าง่าย ถ้าเป็นที่ว่าดินเหนียวดินแดงก็จะยาก นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้ครับผม
เราไม่ต้องไปมัด ไม่ต้องไปเอาลวดมัดไว้นะครับ เพราะว่าเวลาเลี้ยวอะไรมันจะดึงยางขาดให้มันห้อยตัวได้ ให้ตัวได้แบบอิสระของมันครับ
น็อตอันนี้ก็คือจะยาวไปแล้วก็ลูกค้าลองเลือกให้
ครับยาวไปครับ
ครับอันนี้เรามา
มันสั้นลง
ใช้แค่นิ้วเดียวนะครับน็อตตัวนี้ใช้นิ้วเดียว
นิ้วเดียวครับ
อันนี้เรามาใส่เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆครับ ใช้ประมาณนิ้วเดียวนะครับน็อตเบอร์ 4
ลูกค้าอยากรู้ว่าถ้าขับไปแล้วมันจะพับไหมคะช่าง
ไม่พับครับ
ขับ ขับให้ลูกค้าลองให้ลูกค้าดูนิดนึงนะคะ
ได้
แล้วถามจะต้องไปกันยังไงวะ
เดี๋ยวผมจอดครับ เดี๋ยวผมเอามาจอด
เข้าวงเลี้ยวได้นะคะไม่พับนะคะ เทคนิคนี้นำไปใช้ได้เลยนะคะกับรถที่เป็น40และ 12 แรงเนาะ เพื่อบำรุงรักษาซีลล้อได้นะคะ
อยู่เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมเนาะ โอเค
ไม่พับนะครับเราไม่มัดถ้าเราไม่มัด มันจะไม่พับนะครับ
ครับ
ถ้าเรามัดมันจะพับแล้วมันก็จะขาดครับ อันนี้มันให้ตัวได้อิสระ มันเลยไม่ขาดไม่พับ
อันนี้แบบว่า มีลูกค้าอยากทราบว่าเนี่ยทางเราเนี่ยถ้าสมมติลูกค้าอยากได้เนี่ยทางเรามีบริการขายไหมคะ
ถ้าลูกค้าอยากได้
ยังไง
อ๋ออยากได้เรามีขายครับ ก็ที่เฮียขายอยู่นะครับพร้อมน็อตแล้วก็ยางชุดข้างหนึ่งอะครับ
ค่ะ
พร้อมน็อตพร้อมตัดให้อะไรวัดให้เบ็ดเสร็จเอาไปใส่อย่างเดียว
ก็คือชุดละ200ว่าง่ายๆ
ชุดละ 200
ใช่
สำหรับลูกค้าที่
สองข้าง 200 บาท
ล้อ
ไม่มีเวลาไปหา
ค่ะ
ครับไม่มีเวลา
ซื้อ ก็สะดวกสบายก็สามารถสั่งมาทางเราได้นะคะ
สั่งเราได้นะคะเรามีบริการส่งเนาะสามารถโทรเข้ามาได้นะคะว่า อยากได้ ตัวบำรุงรักษาซีลนะคะโทรเข้ามาหาที่แอดมินได้ที่เบอร์ 095-465-9989 นะคะหรือว่า โทร สั่งเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของเราก็ได้นะคะ หรือว่า LINE แอดเนาะ เรามีบริการ ทั้งอะไหล่แล้วก็ น้ำมันเครื่องด้วยนะคะหรือว่าจะเปลี่ยนถ่ายเราก็มีทีมช่างบริการให้นะคะเบอร์ติดต่อเบอร์ช่างเบอร์อะไรคะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวแนะนำนะคะเชิญช่างตั้มช่างเลียบเลยค่ะ
ของผมนะครับเป็น เบอร์ของผมเองก็เป็น 0833816014 นะครับ
ค่ะ
ถ้ามีอะไรปรึกษาได้ไม่ว่าจะเรื่องถามเกี่ยวกับเรื่องรถมีปัญหาหรือว่าอยากถามข้อ สอบถามหรือว่าจะแนะนำแบบ เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่รู้อยากถามช่าง
ค่ะ
มีข้อ เนี่ยผมไม่รู้นี่ครับอยากถามว่านี่ใส่ยังไงอันนี้เป็นยังไงอันนี้เสียงอย่างนี้เป็นอะไรก็สอบถามได้นะครับ
ช่างเราพร้อมให้คำปรึกษาเนาะ
เราให้คำแนะนำทุกกรณีครับ
โอเค
24 ชั่วโมงไหมคะ
ผมยี่สูโมงไม่ครับไม่เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำเพื่อผมทำอะไรอยู่ก็โทรไปได้นะครับ
หลับอยู่
เดี๋ยวช่างจะโทรกลับอะไรเงี้ยกัน
ได้
ครับ
สามารถติดต่อ
ได้
ผมครับ
มาได้เลย
ติดต่อมาเดี๋ยวช่างจะโทรกลับ
เออ
มี
ค่ะ
วันนี้พี่แต่มีโปรโมชั่นอะไรมาฝากไหมจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
โปรโมชั่น
เอา ค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้ลูกค้าผมไม่ได้ยินเสียง
อ๋อ ได้ยินไหมคะค่ะค่ะนะคะก็โปรโมชั่นนะคะ ของเดือนนี้เลยนะคะย้ำว่าดีมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นของแถม
อ่าฮะ
หรือว่าส่วนลดนะคะค่ะก็ถ้าลูกค้าอยากออกเนี่ยค่ะตัวนี้นะคะ42แรงนะคะลูกค้าใช้เงินวางดาวนะคะอยู่ที่
ค่ะ
39,900 นะคะ
ค่ะ
ได้อุปกรณ์2ชิ้นนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนของแถมนะคะย้ำว่าของแถมเดือนนี้นะคะพิเศษจริงๆนะคะลูกค้าอยากจะได้ไม่ว่าจะเป็นกองเปียกหรือน้ำมันเต็มถังนะคะตรงนี้ลูกค้า
ท่อไอเสียด้วย
อันนี้เอา
อันนี้
ท่อไอเสียขอโทษค่ะ
พลอยเสียเดือนนี้ไม่ได้แถมหรือแถม
แถมค่ะท่อไอเสียหรือ
ลูกค้าสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
คู่กับน้ำมันเลยนะคะน้ำมันเต็มถัง
ค่ะ
ก็คือว่าเป็นชุด
ใช่
ท่อไอเสียกับน้ำมัน
ใช่ค่ะ
ใช่หนึ่งชุด
หนึ่งชุด
หรือ กองเปียก
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะลูกค้าสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะคะค่ะแล้วก็ถ้าเป็นตัว54แรงนะคะก็อุปกรณ์2ชิ้นเช่นกันนะคะใช้เงินวางดาวอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ อืม
49,900 นะคะ
ค่ะ
ย้ำเฉพาะของแถมนะคะเดือนนี้เท่านั้นนะคะเดือนนี้เท่านั้นถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาที่
อืม
บริษัทเราได้หรือว่าเบอร์กระแตโดยตรงนะคะที่เบอร์นะคะ 0630095760 ได้เลยนะคะค่ะ ค่ะ
คันนี้ราคาพี่แต่คันนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเซเวอร์นะคะค่ะ
เก่า
ค่ะจะเป็นรถเก่านะคะของเรานะคะตัวนี้จะเป็น40แรงนะคะ
ค่ะ
ราคานะคะตัวนี้ก็จะเป็นราคา ซื้อสดเลยนะคะอยู่ที่300,000
ประมาณ300,000
ประมาณ 300,000 นะคะ
300,000 จุดจุดจุด
ค่ะ 300,000 จุดๆๆเพราะว่าบางทีลูกค้าอยากจะได้อุปกรณ์เพิ่มไปนะคะอุปกรณ์มือสองเราก็มีให้พร้อมนะคะลูกค้าอยากได้อะไรก็
อ่า ใช่ ใช
request เข้ามาสอบถามเข้ามาได้นะคะค่ะ
่ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวชมรอบๆได้เลยค่ะ
พูดอธิบายไป
ค่ะ
สี่แรง
ตัวนี้เป็น40แรง
เดี๋ยวให้ช่างเลียบนะคะอธิบายคันนี้ให้นะคะ
คันนี้เป็นรถเซฟเวอร์นะครับ รถเซฟเวอร์รถมือสอง สภาพคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ค่ะ
ยางก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับรถเพิ่งใช้แค่260 กิโลนะครับ
ค่ะ
260 ชั่วโมง
260 ชั่วโมงพูดผิดครับผมพูดผิดทีขอโทษที
ตามน้ำมันก็ยังเต็มอยู่
ครับสภาพ
ครับผม
ครับสภาพก็ถือว่าโอเคนะครับรถคันนี้เป็นรถไล่นะครับ
ค่ะ
รถไล่ นะครับ
ชั่วโมงน้อยครับ
ตัวนี้เลขชั่วโมงน้อยนะครับตัวนี้ ดูเครื่องดูอะไรตัวนี้ของเราก็จะเป็นปั๊มแยกหน้าหลังนะครับ ชุดนี้เป็นชุดหน้าชุดนี้ก็จะใช้พวกระบบหางใบดันหาง ครับตัวนี้นะครับของเราก็น้ำมันหมดไม่ต้อง แยกนะครับเรามีปั๊มติ๊กให้นะครับเปิดไล่ลมอย่างเดียวแล้วก็สตาร์ทใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้ เกจความร้อนเราก็มีให้ดูแต่ถ้าเราไม่ดูปกติชาวไร่เขาไม่ค่อยได้เห็นนะครับ แต่เราของเรามันจะมีสัญญาณเตือนก็คือแต่ดังนะครับถ้าความร้อนขึ้นมากๆแต่ดัง ถ้าเรา ยังไม่ดับรถหรืออะไรเดี๋ยวรถมันจะดับเองอัตโนมัตินะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะมี safety เครื่อง นะครับ
กี่นาทีแล้ว อ่ะ
ตัวนี้นะครับ มาดูเลขไมล์กันนะครับ
เดี๋ยว
ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมายังไงมาอย่างนั้นเลยนะครับ สีเดิมทุกอย่างอะไรเดิมทุกอย่างนะครับ นี่ครับเลขไมล์นะครับ
หน้าจอใช้ได้ปกติเนาะ
ปกติครับ
แต่ดังไหมคะ
ดังครับ
แต่ดังไฟติดโอเคดี
ทุกอย่างโอเคอยู่นะครับคันนี้
ทุกอย่างปกติหมดครับไฟ
ได
สภาพถือ้ว่า 90% นะครับ ยางเยิงยางหน้ายางหลังสภาพโอเคสีเสือไม่ได้ทำนะครับไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับมาสภาพแบบนี้เลยนะครับ
มาแบบนี้เลย
สภาพนางฟ้ามาเลยนะคะ
นางฟ้ามาเลยครับ
นางฟ้าสวยๆลงมาเลย
พี่แต่พูด
วันนี้ท่านใดมีข้อสงสัยอะไรสอบถามได้เลยนะคะเปิดโอกาสให้สอบถามได้เลย
ค่ะ
อยากได้รถใหม่รถเก่าหรือว่า จะเป็นตัวผานเราก็มีอุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีนะคะ
มันเลอะไง
มือหนึ่งมือสอง
เขากำหนดเรื่อง
สอบถามเข้ามาได้เลยเพราะว่าเราจะมี แอดมินคอยให้คำแนะนำอยู่เนาะ
ก้อย
ทั้งสาขาปากช่องแล้วก็ลำนารายณ์นะคะ บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าเรามีทั้งหมด2สาขานะคะอยู่ที่ปากช่องด้วยแล้วก็ลำนารายณ์นะคะลำนารายณ์จะอยู่ตรง ตำบลชัยนารายณ์อำเภอลำนารายณ์นะคะจังหวัดลพบุรีนะคะเบอร์ติดต่อ 0959944663 นะคะอีกทีหนึ่งนะคะ 0959944663 นะคะจะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาแล้วก็มีช่าง ท่านใดที่อยู่ในอำเภอ ลำนารายณ์เนาะอยากเข้าไปสอบถามหรือ
ก็ไม่ยาก
อยากเข้าไปดูรถอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ารถมีปัญหาอยู่ใกล้จุดนั้นก็สามารถโทรติดต่อช่างที่สาขาได้นะคะแล้วก็ปากช่องเราก็มีบริการให้
แล้ว
เรามีทีมช่างบริการให้ service ให้นะคะ ทั้งรถเก่ารถใหม่
ค่ะ
ถ้าออกรถกับเราไป เรามีประกันให้นะคะถึง 1,500 ชั่วโมง
ค่ะ
หรือ 1 ปีกี่เดือนนะ
1 ปี 3 เดือนค่ะ
3 เดือน
1ปี 3 เดือนเนาะ
อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะค่ะ
เราถ้าเกิดว่ารถเราไฟไหม้แล้วเราระเบิดนี่เรามีประกันให้ไหมพี่แต่
ค่ะตรงนี้นะคะมีประกันให้นะคะประกันของเทเวศนะคะรถหายไฟไหม้ฟ้าผ่าเครื่องระเบิดเรามีให้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะลูกค้าสามารถใช้งานได้ปกติอยู่ที่ไหนก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะค่ะ
อืม อืม อ่า
ค่ะวันนี้นะคะหลักๆก็จะเป็นเรื่องตัวนี้นะคะถ้าลูกค้ายังไม่เข้าใจหรือว่ายังไงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้หรือว่าสายตรงมาทางที่เบอร์ที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่างเลียบช่างตั้มแล้วก็ช่างต๊อกนะคะทีมงานเรานะคะแล้วก็ช่างเม่นฝั่งลำนาลายเนี่ยเราพร้อมให้บริการตลอดเวลานะคะถ้าลูกค้าโทรมาแล้วช่างไม่รับเดี๋ยวยังไงช่างโทรกลับไปเองนะคะช่างอาจจะยุ่งติดงานอยู่นะคะช่วงนี้ก็ช่างก็งานก็ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ก็ถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยยังไงก็สามารถสอบถามทางเรามาได้นะคะเราให้บริการไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
โปรโมชั่นหรือว่าเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีคำตอบให้กับลูกค้านะคะค่ะ
ใช
หรือว่าลูก่ค้าอยากให้เราทำคอนเทนต์
ใช
อยาก่รู้เรื่องอะไร
ใช่ใช่
ก็ inbox เข้ามา
ใช่ค่ะ
ได้นะ
บางทีก็ ลูกค้าอยาก จะทราบเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะบางทีทางเราก็อาจจะ
จะพยายามแฟนเพจทุกๆท่านนะคะแล้วก็ลูกค้าของเราทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะก็ถ้าใครสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่างจะได้ตอบคำถามเราได้นะคะค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้ช่างกำลังไล่เช็ค
อ่า
ระยะเช็ค
อ๋อใช่เรามีบริการ
พูดใหม่
ใช่ช่างก็จะเตรียมอุปกรณ์พร้อมไปด้วยเลยนะคะสั่งมาได้เลยช่างก็จะมี <laughs> อุปกรณ์เครื่องมือให้ใช่ ค่ะ
ตรงนี้เน็ตขาดตลอดเลย
ค่ะ
ค้างใช่ไหม
ค้างเหรอ
ค้าง
โอเค
พูดซ้ำเรื่องเช็คนอกประกันอีกทีนึงให้คุณเหลือพูด
อ่า อ่า
เช็คนอกประกันนะครับ
หลายคนสงสัยว่าเช็คระยะนอกประกันคืออะไร
สงสัยเช็คนอกประกันคืออะไร
ค่ะ
คือลูกค้าที่หมดประกันไปแล้ว ที่หมดประกัน1 ปี 3 เดือนไปแล้วเรามีเช็คนอกประกันเฉพาะลูกค้าเก่า
อืมค่ะ
อันนี้เวลาเราเข้าไปเช็คเราเฉพาะเช็คแต่ตัวรถไม่เสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
แต่ถ้าลูกค้าถ่ายน้ำมันหรือว่าค่า อุปกรณ์อะไรต่างๆไม่ว่าซีลรั่วไม่ว่าอะไรเราจะมีเฉพาะค่าซีล กับค่าแรงของช่างนะครับชั่วโมงละ268
อ่า
บาท แต่ค่าเดินทาง ของเราไม่เก็บนะครับ ค่าเดินทางค่าระยะทางเราไม่เก็บเราเก็บแต่ค่าแรงกับค่าซีลนะครับ
ค่ะ ใช่
ลดให้ลูกค้าก็คือถ้าลูกค้าอยู่ไกลสมมติค่าระยะทาง5หรือ600 บาท เราไม่เก็บนะครับ
ค่ะ
เราเก็บแค่ค่าแรงกับค่าของ
อืม
อันนี้เป็นส่วนของเช็คระยะนอกประกันเนาะ
คือ เช็คระยะนอกประกันนะครับที่โปรดีๆช่วงนี้นะครับของ อิเซกิ JPT ปากช่องนะครับ
มีลูกค้าถามมาว่า54แรงมีที่ชาร์จแบตมือถือหรือเปล่าครับ
ไม่มีนะครับตัวนี้จะเป็น42นะครับที่เขาทำออกมา
แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะทำได้ไหม
อ๋อ
ลูกค้า ทำเองได้ก็ต้องต่อจากสายข้างหลังขึ้นมานะครับ มันจะมีสายข้างหลังต่อ
อ๋อก็คือปรึกษาช่างได้เนาะ
ค่ะอันนี้คุณนนท์ที่กำลังจะออกรถกับเรานะคะ54 แรงบุ้งกี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงแล้ว เดี๋ยวกระแตนะคะ วันที่ไปส่งรถ เดี๋ยวกระแตจะให้ช่างนะคะ ไปแนะนำว่าถ้าอยากทำที่ชาร์จนะคะว่าทำยังไงนะ
ครับผม
ค่ะ
คะค่ะ
ครับ ถ้าใครอยากรู้เกี่ยวกับ เรื่องรถหรือว่าอยากทำเองมีปัญหา แล้วก็โทรมาถามช่างได้ปรึกษาช่างตรงนี้ถอดยังไงถ้าไม่ได้เข้าไปดูใน YouTube ของช่องเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็โทรมาศึกษาได้ว่าถ้าแบบ งบน้อยอยากทำเองก็ซื้ออะไรที่เราได้
ค่ะ
อยากทำเองแล้วก็ ดูใน YouTube ก็ได้เราก็ทำคลิปไว้เป็นบางอย่างอันไหนที่มันเสียบ่อยเราก็จะทำเป็น YouTube ให้นะครับ
ใช่
แล้วก็ลองเข้าไปดูว่ามันเปลี่ยนยังไงทำยังไงหรือว่าไม่เข้าใจ โทรมาถามช่างได้นะครับเราก็จะให้คำตอบ
อืม
ครับผม
ค่ะท่านใดมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาโทรเข้ามาได้นะคะ
แล้วเรื่องอะไหล่ก็คือถ้าลูกค้าซื้อก็สามารถ ส่ง
เคอรี่ครับส่งเคอรี่ส่ง
ส่งค่ะส่งได้ค่ะ
JNT
JNT ครับส่ง
J&T
อะไรเรามีสต็อกตลอดนะครับไม่ต้อง
ช่องทาง ตอนนี้มีหลายช่องทางเลย
ครับผม
ใช่นะคะไม่ว่า
เก็บเงินปลายทางก็มี
เก็บเงินปลายทางก็ได้นะครับมีโอน
ใช่
ก็ได้
Shopee LINE แอดแฟนเพจหรือโทรนะคะโทรเข้ามาได้เลย
อ๋อแล้วก็มีลูกค้าที่อยู่ไกล
อืม
ถ้ายังไม่แน่ใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้
ใช่นะคะโทรเข้ามาสอบถามก่อนเพื่อที่จะส่งของไปแล้วจะได้ไม่ผิดพลาดเนาะ เราก็จะได้
หรือว่าลูกค้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้ามา
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดนะ
ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ
ก็ต้อง ใช่
ก็ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสกันด้วยนะครับ
ใช่ พกแอลกอฮอล์ด้วย
รักษา
ครับล้างมือทุกครั้งนะครับที่จับ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
อะไร
ค่ะ
ใช่
ก็พวกผมก็ไปไหนไม่ค่อยได้นะครับก็จะอยู่ใน ละแวกแค่เขตนะครับ
ใช่ ค่ะแต่ไม่ต้องกลัวพวกเราก็ save ตัวเองเป็นอย่างดีนะคะค่ะก็ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็เพื่อความปลอดภัยลูกค้าด้วยแล้วก็ตัวเราเอง
save เหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้ามีความกังวลใจก็โทรมาสั่งทางบริษัทได้เราจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยกัน ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะโอเค
โอเค
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะทาง iseki JBT นะคะ และพวกเรา 4 คนนะคะ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะให้เรานำเสนออะไรก็สามารถ inbox มาได้นะคะ
ค่ะ
ทางเราก็จะหาความรู้แล้วก็คำตอบให้กับลูกค้านะคะค่ะ
ครับ
สำหรับอาทิตย์หน้า เรามีตัว 54 แรงมือ 2 สภาพ นางฟ้าเลยนะ
โอ้ค่ะเป็นรถเฟเฟอร์เนาะ
เข้ามา ใช่
ค่ะ
ติดตามชมได้นะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกานะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้เนาะ
ค่ะ
โอเค
ครับ
ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดี
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย